ปกครองอำเภอวารินชำราบให้กำลังใจผู้พิการ พร้อมระดมกำลังจิตอาสาช่วยก่อสร้างที่พักอาศัย จากกรณีที่นางออนอุมาล่าสิงห์ ผู้พิการชาวอำเภอวารินชำราบ ได้ร้องขอความช่วยเหลือแรงงานจิตอาสา จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอวารินชำราบ โดยต้องการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองช่วยบรรเทาความเดือดร้อน กรณีไม่มีที่พักอาศัย ล่าสุดนายกันตพลสุขสงฆ์นายอำเภอวารินชำราบได้ลงพื้นที่บ้านบ่งมั่ง หมู่ เจ็ด ตำบลโพใหญ่ เพื่อให้กำลังใจนางออนอุมา และได้มอบเงินส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในการก่อสร้างที่พัก นางออนอุมาล่าสิงห์ผู้พิการเล่าว่า เดิมตนได้เช่าหอพักที่บ้านสีไคมาหลายเดือน ต่อมาไม่มีเงินพอที่จะชำระค่าหอพักทำให้ตนไม่สบายใจ จึงตัดสินใจเข้าปรึกษาฝ่ายปกครองอำเภอวารินชำราบ และเตรียมขอย้ายจากหอพักบ้านสีไคตำบลสีไคไปพักที่บ้านบ่งมั่ง ตำบลโพใหญ่ เนื่องจากญาตินางออนอุมาเกิดความสงสาร จึงได้ตัดสินใจให้ใช้พื้นที่บางส่วนให้กับนางออนอุมาผู้พิการได้ ทางด้านนายสุริยากุคำใส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพใหญ่กล่าวว่า ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพใหญ่ ได้เตรียมระดมกำลังเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือด้านแรงงานจิตอาสา ส่วนวัสดุก่อสร้าง ได้รับการบริจาคจากผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง ช่วยกันบริจาค ส่วนทางด้านสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน จะได้ดำเนินการช่วยเหลืองบปรับสภาพคนพิการเป็นลำดับต่อไป